ตำรวจภูธรภาค สาม ได้แถลงข่าวการทลายเครือข่ายคนจีนข้ามชาติ และแถลงข่าวการจับกุมเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่ รวมมูลค่ากว่า สาม ล้านบาทค่ะ ที่หน้าสำนักงานตำรวจภูธรภาค สาม พลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วม ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค สาม พร้อมด้วยชุดจับกุม แถลงข่าว สอง คดีใหญ่ คดีแรกการทลายเครือข่ายขบวนการขนคนจีนข้ามชาติ จับผู้ต้องหาได้ สาม คน พร้อมกับของกลางกระบะ สอง คัน และอีกคดีเป็นการแถลงข่าวจับกุมผู้ต้องหาค้ายาเสพติด สาม ราย ของกลาง สองหมื่นหนึ่งพัน เม็ด และยึดทรัพย์สินได้มูลค่ากว่า สาม ล้านบาท โดยมีสื่อมวลชนเข้าร่วมแถลงข่าวเป็นจำนวนมาก โดยคดีแรกค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้สืบสวนขยายผลการจับกุมขบวนการลักลอบนำคนต่างด้าวสัญชาติจีน หลบหนีเข้ามาในราชอาณาจักรไทย สามารถจับกุมได้จำนวน สาม ราย ซึ่งเชื่อว่ากลุ่มคนสัญชาติจีนที่หลบหนีเข้ามา มีส่วนร่วมในกระบวนการอาชญากรรมข้ามชาติ หรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์และอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ที่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนไทย โดยสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ที่จังหวัดอุบลราชธานี ก่อนที่จะแจ้งข้อหา ร่วมกันรู้ว่าคนต่างด้าวคนใดเข้ามาในราชอาณาจักร โดยฝ่าฝืนพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองให้เข้าอาศัย ซ่อนเร้น หรือช่วยด้วยประการใดๆ เพื่อให้คนต่างด้าวพ้นจากการจับกุม ซึ่งพฤติการจะเริ่มจากการติดต่อนายหน้าชาวลาว เพื่อจัดหาชาวจีนที่ต้องการลักลอบข้ามชายแดนเข้ามาในไทย ตามช่องทางธรรมชาติ โดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดนไทยและสปป.ลาว หารถยนต์เพื่อลักลอบนำคนจีนไปส่งยังพื้นที่ทางตอนเหนือของไทย โดยเฉพาะอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก และลักลอบข้ามชายแดนไทยออกไปยังประเทศเพื่อนบ้าน โดยการเดินทางแต่ละครั้งจะมีรถยนต์อย่างน้อย สองถึงสาม คัน ทำหน้าที่เป็นส่วนหน้า มีรถยนต์ขนคนจีนและมีรถปิดท้าย เพื่อส่งความเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่ ให้รถที่ขนชาวจีนทราบตลอดระยะเวลาในการเดินทางไปส่งคนจีนยังจุดหมายปลายทาง ส่วนคดีที่สองค่ะเป็นการจับกุมเครือข่ายยาเสพติดเจ๊ยุ้ยบัวลาย เอี่ยวแก๊งปล้นทรัพย์บ้านฝรั่ง โดยเมื่อวันที่ สิบ เมษายนที่ผ่านมา ตำรวจได้มีการจับกุมนายประสบโชค หรือเอ็ดดี้ชัยนอก ผู้ต้องหาคดีร่วมกันปล้นทรัพย์ในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ และได้มีการแถลงข่าวไปก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งต่อมาทราบว่านายประสบโชคเป็นเครือข่ายลักลอบค้ายาเสพติดสปป.ลาว โดยมีนางสาวยุ้ยซึ่งเป็นภรรยาทำหน้าที่การเงิน เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ติดตามเฝ้าพฤติกรรมและความเคลื่อนไหวทางการเงิน ก่อนที่จะสามารถจับกุมลูกค้ายาเสพติดของเจ๊ยุ้ยบัวลายได้ จากนั้นจึงได้ทำการขยายผลปิดล้อมตรวจค้นบ้านพักเครือข่ายที่ใช้เป็นสถานที่พักยาในพื้นที่อำเภอบัวลาย และได้ขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ร่วมกระทำความผิดสองคน ก็คือนางสาววิสาหรือยุ้ยพรหมพินิจทำหน้าที่สั่งการติดต่อซื้อขายยาเสพติด และนายธนาวุฒิขุนสุนทรทำหน้าที่รับยาเสพติดมาซุกซ่อน เพื่อส่งยาให้กับลูกค้า ซึ่งขณะนี้นายธนาวุฒิอยู่ในการหลบหนีจึงได้ทำการขออนุมัติหมายจับ นอกจากนี้ยังมีการจับกลุ่มเยาวชนอายุ สิบหก ปี ก่อนที่จะมีการแจ้งข้อหามียาเสพติดให้โทษชนิดร้ายแรงประเภทหนึ่ง พร้อมได้มีการอายัดทรัพย์สินประเภทที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง รถจักรยานยนต์ แหวนเพชร สมุดบัญชีธนาคาร ห้า บัญชี มูลค่ารวม สามล้านหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ซึ่งชุดสืบสวนได้ประสานข้อมูลกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อดำเนินการสืบสวนขยายผล หาผู้ร่วมกระทำความผิดในขบวนการนี้ มาดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไปค่ะ